สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับผมห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับกว่าที่ผมจะหาเวลามาอัดเสียงได้ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้กลับเข้าสู่สถานการณ์ปกตินะครับผมคือมันยังไม่ถึงไหนเลยนะครับแต่วันนี้โชคดีที่ช่างไม่มานะครับผมเลยอัดเสียงได้นะครับและก็ก่อนที่จะเข้าสู่สภาวะปกติคลิปนี้ครับผมก็เลยอยากจะมาพาเพื่อนๆไปรู้จักกับไอเทมต่างๆนานามากมายใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ของขลังต่างๆที่เพิ่มเข้ามาทางอันใหม่และอันเก่าที่กลับมาโชว์ความสามารถใหม่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับไปดูกันครับว่าจะมีอะไรกันบ้างก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Joonner My เอาไว้ด้วยนะครับ เริ่มกันกับชิ้นแรกเลยครับผมคัมภีร์วิชานติไอเทมใหม่ที่มาในภาคสองนี้ครับมันคือคัมภีร์มนต์ขาวสำหรับเหล่าจอมเวทคามาทัสในนั้นมีคาถาต่างๆนานามากมายครับหนึ่งในนั้นก็คือคาถาผู้พิทักษ์วิชานติที่เราเคยเห็นมาแล้วในซีรีส์ What If และอีกหลายคาถามากมายที่ไม่ได้แสดงรายละเอียดให้เราได้เห็นมากนักซึ่งหนึ่งในนั้นก็คงจะเป็นคาถาที่สามารถจัดการกับธานอสได้ใน Earth แปดสามแปด และที่สำคัญคัมภีร์มนต์ขาวเล่มนี้ยังได้มีการจดบันทึกเรื่องราวของอเมริกาชาเวสเอาไว้ซึ่งจะสังเกตได้จากหน้ากระดาษแผ่นนี้ครับที่กำลังจะถูกเผาไหม้ไปและมีรูปดาวอยู่ในนั้นแน่นอนว่าพลังของอเมริกาชาเวสก็เป็นรูปดาวเช่นกันแต่ก็นั่นแหละครับเราไม่ได้รู้อะไรไปมากกว่านั้นเพราะในท้ายที่สุดมันก็ได้ถูกทำลายลงไปนั่นเองรอดูต่อไปครับว่าไอเทมชิ้นนี้จะปรากฏที่ไหนอีกไหมในอนาคตของจักรวาลหนัง เอ็ม ซี ยู ครับชิ้นที่สองครับผมคัมภีร์ดาร์คโฮเป็นอีกหนึ่งไอเทมครับที่เราน่าจะรู้จักกันมานานพอสมควรและอยู่ตรงข้ามกับคัมภีร์ขาววิชานติก่อนหน้านี้ครับสิ่งที่เรารู้กับไอเทมชิ้นนี้ก็คือมันได้บันทึกเรื่องราวของ Scarlet Witch เอาไว้แม่มดผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำให้วานด้าแปลเปลี่ยนไปแถมมันยังมอบมนต์ดำต่างๆนานามากมายให้ผู้ถือครองนั้นแข็งแกร่งไปในสายดำล่าสุดใน Doctor Strange ภาคที่สองครับ Darkhold ก็ได้ปรากฏตัวคาถาใหม่ให้เราได้เห็นและเจ๋งสุดๆวิชาสิงฝันหรือ The Dream Walker ที่สามารถพาตัวเราเองนั้นไปสวมรอยตัวเองในอีกจักรวาลอื่นได้เรียกได้ว่าเป็นการเดินทางข้ามเวลาในอีกทางหนึ่งก็ได้เลยล่ะครับสำหรับคาถานี้จากหน้าหนังสือหรือไอเทมอย่าง Darkhold นั่นเองครับสามครับผม Eye of Agamotto ก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วว่า Eye of Agamotto เป็นเหมือนกับที่กักเก็บมณี Time Stone แต่ทว่าใน Doctor Strange ภาคที่สอง Time Stone ไม่มีแล้วและ Eye of Agamotto นั้นยังอยู่เราจะได้เห็นว่าตอนที่ Doctor Strange ใช้คาถา Eye of Agamotto ก็เหมือนจะทำงานตามด้วยหลังจากที่ความสามารถเก่าหายไปแล้วแต่ดูเหมือนว่า Eye of Agamotto จะยังมีความสามารถอื่นอยู่มันเหมือนจะเข้ามาเป็นการบัฟพลังให้กับผู้สวมใส่เลยนะครับแน่นอนว่าตอนนี้เรายังไม่ได้รู้ถึงความสามารถที่แท้จริงของมันแต่จากการที่เราได้สังเกตมา Eye of Agamotto จะทำงานทุกครั้งเมื่อ Doctor Strange ร่ายคาถา หรือว่า Eye of Agamotto จะเข้ามาทำหน้าที่ลด cooldown buff พลังเวทในแบบที่ไม่ต้องร่าย หรือใช้เวทมนต์ที่ไม่ใช่สายขาวมากนัก อย่างเช่นการ summon ปีศาจออกมา และก็อาคมเฟเปลไฟสีเขียวนั่นเองครับ สี่ ครับผม ปืนใหญ่พลังเวท เป็นอีกหนึ่ง item ที่ปรากฏตัวครั้งแรกใน Doctor Strange ภาคที่ สอง นี้เองครับ บอกเลยว่ามันเจ๋งมากๆ จากการนำปืนใหญ่สมัยก่อนมาบวกกับพลังเวท กลายเป็นของขลังที่เอาไว้ป้องกันคามาทัส ลักษณะของมันก็คือปืนใหญ่ในยุคกลางของเรานี่แหละ ที่จะต้องบรรจุกระสุนเข้าไป ยิงออกไปทีนึงก็ต้อง reload ทีนึงครับทว่าที่คามาทัสโดยความที่พวกเขาเป็นสายเวทกัน item ชิ้นนี้เลยเปลี่ยนจากกระสุนจริงๆ เป็นกระสุนพลังเวทเข้าไป ที่ต้องบอกเลยว่ามีความรุนแรงเอามากๆ เราจอมเวทเรียกป้อมปืนนี้มาในตอนที่สกาเลตวิชบุกโจมตีคามาทัส พวกเขาสกัดนางไว้ได้ แต่ทว่าเกราะของนางนั้นก็หนาเกินไป สุดท้ายกลายเป็นปืนใหญ่นี่แหละครับ ที่ต้องแตกพ่ายไปในที่สุด ห้า ครับผมหม้อไฟแห่งบอมกาไลแอดเป็นอีกหนึ่ง item ที่มีติดอยู่ในอาสมของเหล่าจอมเวท ซึ่งในก่อนหน้านี้เราก็อาจจะเคยเห็นมาแล้วใน Doctor Strange ภาคที่ หนึ่ง แต่ทว่าณตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้รู้ถึงความสามารถและการใช้งานของมัน และพอมาในภาคที่ สอง ครับ item ชิ้นนี้ก็ถูกใช้งานแล้วจากฝีมือของคริสตินพาร์เมอร์ที่ได้โชว์ให้เราได้เห็นแล้วว่าเจ้าหม้อไฟอันนี้มันทำงานยังไง และพิษสงร้ายแรงแค่ไหนหม้อไฟแห่งบอมกาไลแอดครับมีพลังไฟบรรลัยการที่รุนแรงเอามากๆ สามารถแผดเผาดวงวิญญาณที่มาจากขุมนรกให้ตายซ้ำสองได้เลยครับ ลักษณะการใช้งานก็คือเราต้องเปิดฝาหม้อออกมา แล้วใช้ดวงไฟน้อยๆเป็นตัวนำยิงมันออกไปตามทิศทางที่ต้องการ เท่านั้นแหละครับ ไฟบรรลัยกันก็จะพวยพุ่งออกมาแผดเผาทุกสิ่งทุกอย่างให้ลงไปคุยกับรากต้นงิ้ว ในยมโลกกันเลยทีเดียวครับผม หก ครับ ธนูพลังเวท เป็นอีกหนึ่ง item ครับที่ชาวคามาทัสใช้เป็นอาวุธในการปกป้องอาสมของพวกเขา ซึ่งในตอนที่สกาเลตวิชบุกมา เหล่าจอมเวทน้อยใหญ่ก็ได้หยิบจับ item นี้ขึ้นมา ซึ่งดูจากลักษณะแล้ว พวกเขาน่าจะเป็นจอมเวทเลเวลหนึ่งที่ยังเรียนรู้วิชาได้ไม่มากนัก เลยต้องใช้อาวุธประเภทนี้ในการต่อต้านศัตรู ซึ่งมันก็คือธนูดีๆนี่แหละครับ ที่บวกพลังเวทเข้าไป ความรุนแรงนั้นอาจมีมากกว่าธนูธรรมดาแน่นอน เหล่าจอมเวทใช้ item ชิ้นนี้เป็นอาวุธระยะไกล ยิงโจมตีศัตรูอย่างสกาเลตวิชที่มาพร้อมเกราะ เก้าเก้าเก้า เลยทำให้ item ชิ้นนี้ดู drop ไปเลยครับ เพราะไม่สามารถทำอะไรสกาเลตวิชได้เลย เจ็ด ครับผม ดาบของมอโด Earth แปดสามแปด อาวุธคู่กายของมอโดครับ ซึ่งจะแตกต่างจากภาคที่แล้ว เพราะในคราวนี้ item ชิ้นนี้ของมอโดใน Earth แปดสามแปด มีลักษณะเป็นดาบต่างจากมอโด Earth หกหนึ่งหก ที่ใช้กระบองแห่ง Living Tribunal กระบองที่มีความยืดหยุ่นสูง ดาบเล่มนี้ครับผมเป็นดาบที่ใช้พลังเวทเป็นใบมีด ซึ่งผู้ที่จะใช้ต้องอัดพลังเวทของตัวเองเข้าไป แล้วมันจะสามารถสร้างใบดาบขึ้นมาได้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในตอนที่มอโดเอิร์ธแปดสามแปดกำลังสติแตกเขาได้งัดอาวุธของเขาออกมา เพื่อที่จะจัดการกับ Doctor Strange แต่หลังจากที่ถูกจับใส่กุญแจมือที่ทำมาจากทรายแห่งวิชานติ ก็ทำให้พลังเวทของมอโดหายวับไปทันที และนั่นก็ทำให้ใบดาบของเขาหายวับไปทันใดด้วยครับ แปด ครับผม ประตูสู่มิติกระจก มิติกระจกเป็นมิติที่เราน่าจะได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะทุกครั้งที่เราได้เจอกับ Doctor Strange ในภาคที่สองนี้ครับพ่อหมอของเราก็ได้ใช้มิติกระจกอีกแล้ว แต่เขาใช้มันในรูปแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนครับผม ซึ่งนั่นมันก็คือ item ของขลังชิ้นนี้นี่เองครับ ที่วางเป็นกับดักเอาไว้ เพื่อให้ Scarlet Witch เดินเข้ามาติดกับนั่นเอง เพราะโดยปกติแล้วการเปิดมิติกระจกไม่ใช่เรื่องยากมากนักสำหรับ Doctor Strange แต่แน่นอนว่าการจะร่ายคาถาเปิดประตูมิติและล่อให้แม่มดสูงสุดเดินเข้ามาติดกับ ก็ดูเหมือนจะเป็นอะไรที่ง่ายง่อยไปหน่อย เขาเลยได้สร้างกลไกวางมันเป็น item เป็นประตูสู่มิติกระจกล่อให้ Scarlet Witch เดินเข้ามา และนำส่งเธอเข้าไปในมิติกระจกแห่งนั้น มิติที่จะไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อมิติความเป็นจริง และก็มีอันตรายมากล้นอยู่ในมิติแห่งนั้นนั่นเองครับ
อยากได้ตัวเด็กต้องผ่านฉันไปให้ได้ก่อน
ก็ได้
เก้าครับผม เมื่อพูดถึงประตูก็เสริมกันอีกสักหนึ่งอันนะครับ ประตูสู่ช่องแคบแห่งพหุจักรวาลมันเป็น item ที่ Supreme Strange ได้สร้างขึ้นมาพร้อมกับวาง puzzle เอาไว้ เพื่อไม่ให้ถูกเปิดออกได้โดยง่าย แน่นอนครับว่ามันคือประตูที่นำพาเราสู่คัมภีร์วิชานติ ณเวิงวางช่องแคบแห่งพหุจักรวาล ลักษณะการทำงานของเจ้าประตูนี้ มันเป็นประตูหมุนอารมณ์เหมือนประตูที่อยู่ในเรือ การจะเปิดออกก็ต้องหมุนมันด้วยมือครับ เอาพลังเวทไปเปิดออกแบบนั้น ยังไงก็ไม่ออกหรอกนะครับ เพราะว่า puzzle ของประตูอันนี้ก็คือนาฬิกาข้อมือของ Supreme Strange ที่เป็นเหมือนกุญแจสำหรับไขประตูบานนี้นั่นเองครับ
โอมจงเปิด
และนี่แหละครับก็คือ item ของขลังจากภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness แน่นอนครับว่ามันมีเยอะแยะกว่านี้มากครับ แต่สิ่งที่เรานำเสนอไว้ในคลิปนี้ก็คือ item ชิ้นใหม่ๆ และอันเก่าที่ถูกนำมาต่อยอด โชว์ความสามารถใหม่ๆ ให้เราได้เห็นนั่นเองครับ เพื่อนๆชื่นชอบอันไหนกันบ้าง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับ ช่วงนี้คือวัยรุ่นขุดท่อผมเสียงดังมาก ยังไงไว้ซ่อมบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมมาจัดเต็มให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนครับผมก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วย คลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ